รีวิวหลังดู Novocaine มิสเตอร์โคตรคนทรหด Novocaine จะนำเสนอเรื่องราวของนาธานเคน ชายที่มีความผิดปกติทางพันธุกรรมทำให้เขาไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวด และเมื่อหญิงสาวที่เขาชอบถูกลักพาตัวไป เขาจึงใช้ความไม่รู้สึกเจ็บของเขาเนี่ยมาเป็นพลังในการต่อสู้เพื่อช่วยเธอกลับมาครับ Novocaine เนี่ยเป็นหนังแอคชั่นสุดมันแบบ Non-Stop ทำให้เราลุ้นระทึกจนนั่งไม่ติดเก้าอี้ ทั้งหัวเราะและร้องไห้แบบบ้าระห่ำเลยครับ และต้องแอบเบือนหน้าหนีจากหน้าจอไปบ้างเพราะความเสียวขั้นสุด นี่คือหนังที่ควรดูในโรงหนัง เพราะจะทำให้ความรู้สึกสุดตื่นเต้นและสะใจได้แบบเต็มที่ จนเป็นประสบการณ์การดูหนังที่จะไม่มีวันลืมครับ เราทุกคนไม่มีใครที่เกิดมาสมบูรณ์แบบนะครับ เราจงใช้พลังในความไม่สมบูรณ์แบบของเราเนี่ยไปใช้ประโยชน์ในการช่วยเหลือคนอื่นที่กำลังต้องการความช่วยเหลืออยู่ได้นะครับ การเผชิญหน้ากับความจริงก็เหมือนกัน ความจริงอาจจะเป็นสิ่งที่น่ากลัว แต่เราต้องเผชิญกันครับ เพราะมันคือความจริง ที่อยากรับความมันพร้อมกับความเสียว แบบไม่ต้องพักหายใจ ตามไปดูกันได้เลยครับ เข้าฉายแล้วในโรงภาพยนตร์ MajorCineplex